เธอบอกว่าเธอจะซื้อของเลย พอได้ของเสร็จแล้วจะทำไม
กระเป๋า
<laughs> ดีมาก เพิ่งมาถึงนะ เพิ่งมาถึงแม่บีบอกว่าดูเอาไว้ เดี๋ยวพอจะกลับค่อยซื้อ เธอบอกไม่เอา เธอจะซื้อเลย
อยากได้อันนี้
พอซื้อแล้วก็กลับบ้าน ไม่เอานะชาเธอมี3-4 อันแล้ว
ยังมีกระเป๋าเล็กๆด้วย อยากได้
เอาวันนี้จะซื้ออะไรให้โชว์หน่อยดิ
ไม่เลย
ไหนโชว์หน่อยสิไอที่หนูหยิบตะกี้เนี่ย
ว้าว
นะไม่ยอมหยิบเพราะยังไม่แน่ใจ แม่บีอยากให้ซื้ออันนั้นเธอไม่ยอมซื้อไหนแม่มาอยากให้ซื้ออะไร
อันนี้ ให้ใส่รูปภาพมา
สำหรับใส่รูปภาพเวลาวาดเสร็จแล้วใส่รูปภาพได้จะได้ไม่เลอะเทอะ เอามาเปิดให้แม่มาดูหน่อยสิก้อนหินนี่ไม่ต้องไปซื้อนะคุณนะ
แล้วก้อนหินอันนี้
ก้อนหินคุณไม่ต้องไปซื้ออันนี้เปิดให้แม่มาหน่อยแม่มาเปิดไม่ได้ เนี่ยแม่มาอยากให้น้องนาชาซื้ออันนี้เวลาเธอวาดรูปจะได้ใส่รวมกัน ก้อนหินซื้อไปแล้วไปไม่รู้กี่ก้อนแล้วซื้อไปก็ไปเคลี้ยงหายไปไหนก็ไม่รู้
ก้อนหินสวยนะชอบ
เอามาให้ดูหน่อย ก้อนอะไรนะ
ก้อนขี้หมา
ก้อนขี้หมาก้อนขี้คนนะไม่ใช่ขี้หมาอะไรอย่างเงี้ย ยางลบ เอานกมาให้ดูหน่อย
มีตอนนี้แล้วก็มีตอนนี้
นกร้องได้เหรอหรือว่าพูดตามเราได้
ร้องแล้วก็พูดไปสิ
ร้องแล้วก็พูดอ่านสิคุณ
อย่ามันร้อง ตอนนี้มันก็ ร้อง
มีหลายสีเลย
ติดอย่างนี้ Und dann ตอนนี้
เอามาคุยกัน
ja
แพง
แพงขนาดไหน
ตัวต้องเกือบ20 2 ตัวก็40
โอ้ So 20 Ja, trotzdem.
ของ
Hallo.
Monster High ใช่ไหม ดูกล่องนี้ของ Monster High เนาะ
Ja, komm mal da.
หมาของ Monster High ต้องมี2ตัวแล้วจะคุยกันได้ แพงลูก วันนี้ดีจังเลยไม่ได้ของเล่นได้อะไรมาไหนดูสิ วันนี้ได้ของมีประโยชน์ นี่ไง แม่บีอยากให้น้องนาชาซื้ออย่างนี้แหละดีกว่าซื้อของเล่น
เปิดไม่ได้อ่ะเพราะอันนี้
เขาผูกเชือกไว้เหรอ
เปิดเอาเราต้องเปิดได้
เนี่ยสำหรับใส่อย่าดึงเยอะเดี๋ยวขาดสำหรับใส่กระดาษเวลาน้องนาชาวาดรูปเสร็จจะได้ใส่ไว้ในนี้รวมกัน จะได้ไม่เลอะบ้านหัดเอาเงินตัวเองซื้อบ้าง ไม่ใช่เอาเงินตัวเองซื้อแต่ของเล่น